HAAS Street Balance.
สวัสดีครับผมกลุ่ม HAAS Street Balance นะครับ วันนี้ผมจะออกไปตัดผมนะครับ แล้วก็อาจจะไปเดินห้างต่อครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ เรากำลังออกเดินทางไปตัดผมกันครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงร้านตัดผมแล้วนะครับเนี่ยพาไปดูร้านกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับร้านตัดผมของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปตัดกันเลย ตอนนี้นะครับ เราก็ตัดผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินห้างกันต่อดีกว่าครับ นี่แหละครับ เรามาถึงห้างแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดินซื้อของกัน นี่นะครับ เราก็มาถึงห้างกันแล้ว เราก็มาเดินซื้อของดีกว่าครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมไปตัดผมแล้วก็ไปเดินห้างมา แล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่งทำวิจัยต่อครับ แต่วันนี้ผมมี item อย่างครับที่ช่วยให้กลิ่นตัวผมหอมสดชื่นทั้งวันเลยครับ และอยากมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนั่นคือน้ำหอมของ All Day Ardent ครับ เพื่อนๆสามารถไปทดลองใช้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ